สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกท่านครับมาพบกับพ่ออีกเช่นเคยครับพี่น้อง ผมเชื่อแล้วว่าพี่น้องหลายๆท่านนี่กำลังมองหาปุ๋ยทางใบฉีดให้มันสำปะหลังแม่นบ่ครับมันสำปะหลังพี่น้องท่านใดอายุ1เดือนถึง2เดือนอยู่ประมาณนี้เขาต้องฉีดปุ๋ยทางใบปุ๋ยทางใบนี่เขาต้องฉีดปุ๋ย ชนิดใดดีที่สุดก็คือปุ๋ยน้ำครับผมแนะนำเป็นปุ๋ยน้ำซะก่อนอย่าเพิ่งไปเล่นปุ๋ยเกล็ด เล่นปุ๋ยเกล็ดนี่ผมจะแนะนำให้เล่นประมาณอายุ คือ2เดือนครึ่งขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยน้ำนี่ มันจะเป็นปุ๋ยอ่อนๆ เหมาะสำหรับมันสำปะหลังอายุ1เดือนถึง2เดือนครึ่งจะประมาณนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ผมออกมาฉีดปุ๋ยทางใบ ออกมาฉีดปุ๋ยทางใบปุ๋ยตัวใด ราคาบ่แพงหรอกปุ๋ยตัวนี้พี่น้อง ผมเพิ่งจะลองใส่ ผมซื้อมาจาก Lazada ปีนี้จะมาทดสอบใส่เบิ่งว่ามันจะผ่านบ่ มันจะเป็นยังไง ประมาณนี้แหละ ตัวนี้ผมก็ใส่เขาปีที่2แล้วเนี่ย ปีที่2แล้วตัวนี้ก็เพิ่งจะลองใส่ ปีแรก มาทดสอบเบิ่ง ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะได้ผลบ่ มันสำปะหลังจะงามบ่เมื่อนี้ การฉีดปุ๋ยทางใบนี่ ฉีดแบบใด ให้กับต้นมันสำปะหลัง ผมจะบอกพี่น้องว่าต้นมันสำปะหลังนี่ ปากใบของมันสำปะหลังจริงๆแล้ว คืออยู่ใต้ใบ อยู่ด้านล่างของใบ เวลาเขาฉีดสมมุติว่าต้นมันสำปะหลังเขาสูงเขาก็สามารถฉีด หันหัวพ่นขึ้นไปหาใต้ใบก็ได้ครับ ขึ้นถึงฟ้านะฉีดไปละอองหันขึ้น ถ้าต้นมันสำปะหลังเขาสูงท่วมหัวแล้วเขาฉีดแบบนั้นก็ได้ มันสำปะหลังเขาจะได้กินปุ๋ยนี่อย่างมีประสิทธิภาพเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าต้นมันเขาเล็กต้นมันเขาน้อย เขาก็ฉีดลงมาก็ได้ ฉีดให้ใบไปเลยตามปกติที่เขาเคยฉีด นี่คือการฉีดปุ๋ยทางใบตามปกติ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามันสำปะหลังเขา มันมี รากฝอย มีรากฝอยมีนั่น มีรากหาอาหารแล้วนี่คือช่วง อายุประมาณสัก5เดือน6เดือนแล้วเขาก็สามารถฉีดใส่ดินได้เด้อพี่น้องเด้อ ฉีดใส่ดินเลย ฉีดใส่ดินเลยก็ได้ เพราะว่า มันสามารถฉีดลงดินได้ นี่แหละคือวิธีฉีดปุ๋ย ฉีดปุ๋ยทางใบหรือฉีดปุ๋ยเกล็ด มันสามารถฉีดทางดินและทางใบได้ ถ้าเราอยากให้มีประสิทธิภาพก็ต้องฉีดตามที่ผมบอก พี่น้องบางท่านก็ยังไม่รู้ว่าจะฉีดแบบใด ฉีดในลักษณะจังใดจังซี่นะครับ พี่น้องยังบ่เข้าใจ การฉีดปุ๋ยทางใบนี่ ที่ผมบอกว่าฉีดสลับ ฉีดสลับนี่หมายถึงสลับแบบใดบ่แม่นว่า ฉีดสลับขึ้น แล้วก็ฉีดใส่ใบฉีดใส่ดินฉีดใส่ใบฉีดใส่ดินแบบนี้บ่แม่นครับ ฉีดสลับนี่ความหมายของผมคืออาทิตย์นี้ พี่น้องออกไปฉีดนี่ ฉีดใส่ใบ อาทิตย์ต่อไปให้พี่น้องฉีดลงดิน เนี่ยเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ นี่เขาเรียกว่าฉีดสลับ ฉีดไปเรื่อยๆ ฉีดไปเรื่อยๆ สลับกันไปสลับกันมาในลักษณะแบบนี้ แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ พี่น้องยังบ่เข้าใจในเรื่อง การที่ว่าเฮาเริ่มฉีดปุ๋ยทางใบในช่วงใด จนถึงช่วงใด การฉีดปุ๋ยทางใบนี่ ผมจะแนะนำให้พี่น้องฉีดเริ่มตั้งแต่แตกใบ ตั้งแต่แตกใบออกมาครั้งแรก ตั้งแต่พี่น้องปลูกกันแหละแตกใบออกมาจน ขี้ใบแก่แล้วใบสิเป็นสีเขียวเข้มนะพี่น้องก็สามารถฉีดปุ๋ยทางใบได้เลยฉีดปุ๋ยทางใบพี่น้อง ก็ต้องใส่ปุ๋ยอ่อนๆซะก่อน พี่น้องห้ามผสมหลายสูตร พี่น้องใส่ฮอร์โมนหรือปุ๋ยน้ำก็ใส่ปุ๋ยน้ำอย่างเดียวไปซะก่อน ฉีดเลี่ยงไปซะก่อนจนกระทั่งมันอายุครบ1เดือน ใบหลายแล้วใบแก่ใบหนาแล้วทีนี้พี่น้องก็สามารถ เพิ่ม ปุ๋ยเข้าไปอีกได้ ฉีดไปจนฮอด อายุมันที่เท่าไหร่ทีนี้ พี่น้องฉีดจนฮอดอายุมันถึง7เดือนจนบ่สามารถที่จะฉีดได้ จนขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของพี่น้องนั่นแหละ ในการฉีดปุ๋ยทางใบนะ และอีกอย่างหนึ่ง มันมีสูตรมันมีเทคนิค ก็คือ อายุมัน เริ่มปลูก ตั้งแต่เริ่มปลูกเขาปลูกปุ๊บนี่แตกใบออกมาแรกๆนี่ ผมจะแนะนำให้พี่น้องฉีดน้ำยาเร่งราก เดี๋ยวพี่น้องฉีดน้ำยาเร่งรากซะก่อน ช่วงนี้กับปุ๋ยฮอร์โมนอ่อนๆและอายุเขา1เดือนเต็มปุ๊บ พี่น้องก็ ฉีดตั้งแต่ ปุ๋ยก็ได้ แล้วก็อายุ2เดือน ก็จะค่อยมาเปลี่ยนสูตรเป็นปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเกล็ดสูตรเสมอสูตร20 20สูตร25 25หรือ25 55ที่ก็ได้ครับพี่น้อง และอายุ3เดือนปุ๊บก็พี่น้องก็มาเปลี่ยนเป็นตัวหลังหลายๆ จะเป็น00 60 00 50หรือจะเป็น25 58ในลักษณะแบบนี้ ปุ๋ยเกล็ดได้พี่น้องปุ๋ยเกล็ด คือบ่ทิ่มตัวหน้าก็ได้ให้มีตัวหลัง ในลักษณะที่ต้นมันสำปะหลังพี่น้องบ่งาม ก็ให้มีตัวหน้าอย่าทิ่มตัวหลัง ให้มีตัวหลังอย่าทิ่มตัวหน้าในลักษณะแบบนี้ให้พี่น้องฉีดไปเรื่อยๆ เพื่อหยัง ตัวหลังนี่ก็คือโพแทสเซียมโพแทสเซียมนี่คือเพิ่ม เพิ่มน้ำหนักขยายหัว เฮ็ดให้หัวมันสำปะหลังเฮาใหญ่ เฮ็ดให้หัวมันเฮาบ่ฟาว เฮ็ดให้หัวมันเฮานี่แน่น แล้วก็มีน้ำหนัก มีแป้งหลาย ก็คือตัวหลังน่ะ โพแทสเซียม และทีนี้ตัวหน้านี่คือไนโตรเจนนี่ เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเฮานี่บ่มีอาการน็อกปุ๋ย เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเฮานี่งาม เวลาเฮาฉีดเนี่ย ส่วนหลาย ถ้าพื้นที่ใดบ่มีฝนตกนะ เฮาฉีด 0-0-60 เดียวๆ เลยน่ะ มันจะเฮ็ดให้มันสำปะหลังน็อกปุ๋ย เฮาก็ต้องใส่ตัวหน้าเพิ่ม ให้มีตัวหน้าเพื่อช่วย แม่นบ่พี่น้อง เพื่อซอยเฮ็ดให้มันสำปะหลังเฮานี่บ่มีอาการน็อกปุ๋ย พี่น้องลองไปปรับเปลี่ยนใช้เบิ่งเด้อ พี่น้องท่านใดที่เคยฉีด 0-0-60 แล้วเฮ็ดให้มันสำปะหลังน็อกนะ พี่น้องให้มีตัวหน้าพร้อม ตัวหน้าจัก 10% ก็ได้ แล้วก็ตัวหลังหลายๆ จะเป็นในลักษณะแบบนั้น แต่มันก็บ่เฮ็ดให้มันสำปะหลังเฮานี่เกิดอาการน็อกปุ๋ยได้ เฮ็ดให้มันสำปะหลังเฮานี่งาม แล้วก็หัวก็ใหญ่ เพิ่มน้ำหนัก นี่แหละเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง เทคนิคบ่หลายดอก ในการฉีดปุ๋ยทางใบ พี่น้องหลายๆ ท่านมือใหม่ สำหรับมือใหม่ก็ยังบ่รู้วิธีฉีดปุ๋ยทางใบ แล้วก็สำหรับมือเก่าเพิ่นก็รู้แล้ว ก็ออกมาบอกพี่น้องนำแหน่ เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ในการฉีดปุ๋ยทางใบ พี่น้องเฮาหลายๆ ท่านยังบ่รู้ บางคนนี่ปลูกมาใหม่ๆ เลยก็บ่รู้เลย ว่าปุ๋ยทางใบคืออิหยัง ปุ๋ยเกล็ดคืออิหยัง ปุ๋ยฮอร์โมนคืออิหยังก็ยังบ่รู้ ปุ๋ยฮอร์โมนนี่คือปุ๋ยน้ำครับ <coughs> ปุ๋ยน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ปุ๋ยน้ำที่เป็นปุ๋ยขวดชนิดน้ำ นี่เขาเรียกว่าปุ๋ยฮอร์โมน ปุ๋ยเกล็ดก็คือปุ๋ยเกล็ดผง ปุ๋ยเกล็ดผง ที่เอามาละลายน้ำใส่ถัง 20 ลิตรฉีดนี่แหละ ปุ๋ยเกล็ดผง คือผงดำ ผงดำก็คือพวกวิตามินพืชก็คือผงฮิวมิก ผงกรดอะมิโนต่างๆ ก็คือผงดำ มันดีจั่งใดผงดำเนี่ย ผงดำนี่ก็คือเฮ็ดให้มันสำปะหลังเฮากินปุ๋ยได้ดี เป็นในลักษณะแบบนี้แหละพี่น้อง มันเป็นในสารที่สกัดมาจากซากพืชซากสัตว์นับพันปีนะ <laughs> ผมไปหาข้อมูลมาก็ประมาณนี้แหละ พี่น้องข้องใจในเรื่องใดก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ได้คือเก่าครับ ผมจะไปฉีดปุ๋ยทางใบละ ฉีดยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ฉีดช่วงเช้า ตี 5 ถึงประมาณจัก 2 โมงเช้าก็พอ เวลาแดดออกแดดจัดแล้วพี่น้องห้ามฉีด แล้วก็ไปฉีดอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงบ่าย 3 ไปหาจักทุ่มหนึ่งประมาณนี้ คือไปฉีดช่วงสายๆ มันบ่ดี มันเฮ็ดให้มันสำปะหลังเฮาเกิดอาการใบไหม้ได้ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฮักแพงกันไว้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ